เดี๋ยวนะฮะ กินย่ำใดก็บ่เคยไม่นี่หรอกค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าอีกแล้วนะคะโอ้ยร้อน เมื่อเช้าสาวย่าไม่ได้ลงคลิปเนาะสาวย่าทำงานแล้วก็เขาเรียกอะไรนะคะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนดินเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดินกระถางต้นไม้นะคะสาวย่าก็เลย ไม่ได้ลงคลิปไม่อะไรเพราะน้ำอะไรก็ยังไม่ได้อาบไง ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะแล้ววันนี้ก็ทำงานบ้านด้วยวันนี้สาวย่าก็จะพามากินค่ะตำกาบกล้วยใครเคยกินบ้างคะ นะคะ เออก่อนจะมากินกับสาวย่าสาวย่าก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้งห้าสิบกว่าท่านนะคะโอเคค่ะดูแล take care ตัวเองนะคะทุกคนสาวย่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้สาวย่าด้วยนะคะเดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราสู้ไปมาค่ะคนไหนเคยกินก็เคย คนไหนเคยกินบ้างคะ มานะจ๊ะ จริงๆตอนที่เริ่มสาวย่าทำคลิปสาวย่าก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะว่าทำยังไง อือหือ ตำกาบกล้วยหรือตำต้นกล้วยไม่รู้ว่า แล้วก็ ใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวย่าด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะนะคะ อืม กินกับ ใบมะกรูดได้นะคะ แถวบ้านสาวย่าเนี่ยเขาจะกินกับ ใบผักแป้น กุ้ยช่ายเหรอ แต่ว่ากุ้ยช่ายไทยกับกุ้ยช่ายบ้านเฮามันบางทีมันไม่เหมือนกันเนาะของบ้านเรามันมันต้นเล็กๆแล้วก็อุ้ย กินเป็นเอกลักษณ์ ฮะแล้วก็กินกับเอ่อ ใบ ไผ่เลือด ใบชะพู ได้ ต้นหอมอะไรได้ผักอะไรก็ค่ะ อือหือ พอดีน้องน้องสาวมาเอาของเมื่อคืน เขาก็เลยเอามาฝาก เอาต้นกล้วยมาฝากรู้ว่าพี่สาวชอบไง กับปลาร้าโหน่งอือหือ แบบ อยากจะถามว่า เหม็นกว่านี้มีอีกไหม สาวย่าก็แบบ ว่าง่ายว่า มันเหม็นคักเนาะ สาวย่าก็เลยไปผสมปลาร้าที่สาวย่ามีอยู่นะ ลดลดความเหม็นลงหน่อย แต่สาวย่าว่าไม่รู้ว่าลดหรือเพิ่มนะ แต่พูดง่ายๆชอบ น้องสาวมะขามมาฝากคุณพ่อดูฝัก ดูฝักค่ะ เหมือนพวก มะขามมะขามอันนี้ที่เขาไปใช้แช่อิ่มใช่ไหมฮะใช่ไหม มะขาม ใจ อันนี้ก็ต้องตำใส่ มะขามเปียกนะคะแช่มะขามเปียกไว้ ความเปรี้ยวต้องถึงค่ะ ถ้าความเปรี้ยวบ่ถึงนี่หัน เพิ่นจะออแนวคันเลย คันคอ ความเปรี้ยวต้องถึง อืม สาวย่าก็ลืมเนาะ ลืมเอามะขามดิบมันนะไปตำใส่ร่องเบิงแทนมะขามเปียกอะนะ หรือว่ามันไม่เข้ากันเนาะ กลัวแต่มันไม่เข้ากันเนี่ยเนาะ เพราะว่าไม่เคยไง วันนั้น พี่เขาตำ ตำมะละกอ ใส่ยอดมะขามอ่อนให้กินก็แซ่บอีกแบบนึง อื้อหือ ปลาร้าหน่งจริงเลย มาจ้ะ บอกเอาแต่ กาบกาบที่มันอ่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันแก่มันก็สิเป็นใยมันบ่บ่ได้ ปลาร้า เอ่อเมื่อเช้า สาวย่ากินละ กินกับมะขาม ฉีกปลาร้าด้วย ถึงตอนนี้สาวย่าพูดตอนความเป็นจริง กลิ่นปลาร้ายังติดมืออยู่ค่ะ จริง ทุกคนบอก มันเคยมีคนถามสาวย่าว่าสาวย่าฟันหลอเหรอสาวเอ่อฟันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมี มีคน ไม่ได้ถามละค่ะ เชิงบูลลี่ด้วย ฟันไปไหนหรอเขาว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นไหมคะ ถ้าใครสังเกตเวลาสาวย่าพูดเนี่ยจะเหมือนฟันหลอเนาะเพราะว่า จริงๆฟันไม่ได้หลอค่ะนี่ค่ะสองเล่มนี่ค่ะเขาจะยาวขึ้น ตอนเด็กๆปล่อยให้มันซ้อนกันไงฮะ ค่ะ จริงๆก็ ไม่ไม่รู้นะจริงๆก็ไม่ควรจะถามหรืออะไรปะ เขาถามฟันไปไหนหรอเขาวะ แล้วก็ ฟันอะไรไปไหน หรือว่าเด็กสมัยนี้เขาเอาแต่หน้าตาดี ฟันเลียงเม็ดข้าวโพดอย่างนี้เหรอ ถึงจะจิตใจดี ไม่เหมือนรุ่นเรา สาวย่าเนี่ย โดนสอนมาแบบประเภทแบบ หน้าตาไม่อะไรไม่เป็นไรจิตใจดี คนเราบางครั้งมันก็ ไม่ควรบูลลี่กันเนาะ ฟันสาวย่าอาจจะไม่สามัคคีกัน แต่ว่าครอบครัวสาวย่านะ สามัคคีกันมาก เกี่ยวไหมคะ <laughs> เกี่ยวปะคะ บอกเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวหรอค่ะ ช่วงนี้น่าเกี่ยวข้าว <laughs> ถ้าสาวย่าเว้าอย่างผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ คนเฮามันบ่มีไผสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเลวร้อยเปอร์เซ็นต์ สาวย่ากับบ่แม่นคนดี เคยผิดพลาดมากกับหลายอย่าง ผิดพลาดมาก็เยอะ แต่คนเฮาสุดท้าย คนที่สิเป็นคนดีและมีจิตสำนึกได้ดีกะ สุดท้ายกะ กับเนื้อกับตัวได้ ก็เลย มานั่งเว้า เล่นเว้าหัวกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเบ้อ ถ้าไม่งั้นก็ ก็ไม่รู้เนาะ บางคนก็ปู๊ช่วงงานดีดี แต่ไปเสียตอนแก่ก็มี แต่สาวย่า เสียตอนวัยรุ่น ดีกับเนื้อกับตัวท่าน <laughs> ประวัติก็ได้ โอเคค่ะ คลิปนี้สาวย่าก็ขอ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ อันนี้อร่อยจริงนะคะ ใครไม่เคยทำก็ลองไปทำกินลองดูนะคะ อร่อย พริก พริกไอ้นี่นะคะ คลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวย่านำเด้อกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ คนเราต้องมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน บนโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมายให้วุ่นวายปวดหัวอยู่แล้ว เรามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ มีอะไรแนะนำกันได้ มีอะไรพูดคุยกันได้นะคะ อย่าดูถูกประชดประชันกันไม่ดีค่ะ เรารักกันไว้เถอะ <laughs> นะคะโอเคค่ะ คลิปนี้ bye bye ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับสาวย่านะคะ ว่าสาวสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ โอเคค่ะ มีอะไรพูดเม้น มีอะไรเอ่อคอมเมนต์พูดคุยกับสาวย่าได้นะจ๊ะ โอเคจ้า